เป็นเมืองหญิงกล้านาภิรมย์ ขอเชิญท่านมาชมมา และนาพี่น้องเอ๋ยว่ามาเชย อยากชมวังปรางปราสาทเมืองโคราช ก็มาเลย มีวีรสตรีที่ดีเด่น ไม่ว่ามาเย็นหรือมาเช้า ว่าเมืองปักผ้าไหมลายข้างไหมลายไหม เรื่องมะกากแม่สี เรื่องฟังเพลงโคราชกันไม่เอา โคราชกันไม่เอา ไม่เหนื่อยไม่ล้า คนเมืองราชสีมา พูดไม่ลืมมา จะขับรถเข้ามาวนหรือจะบ่น เอาเพลงมาว่า คนต่างบ้านผ่านมาเขายังแวะเข้ามาไหว้ ด้วยความเก่งของหญิงกล้า เขากราบบูชากันหลาย ท่านท้าวสุรนารี ท่านมีบุญคุณต่อเรา อย่าพากันลืม ฟังทุกวันไม่เบื่อบึงนี้ <laughs>
โอมมาเอย ว่าฉันต้องขอขอบและเนอพระคุณที่ช่วยสนับสนุน จะเคยลืมบุญคุณ และนาพี่น้องนาเอย ท่านสานี เป็นหมอเพลงโคราชไม่รุ่งไม่เรือง เพราะไม่มีเครื่องดนตรี ไม่เหมือนกับเพลงต่างชาติต่างศาสนา
อาจารย์ชาชีชัย
หมอเพลงเราก็เก่าแก่ตั้งแต่คุณแม่ย่าโมเป็นศิลปินพิณโยอยู่คู่เมืองคุณย่ามา เมืองคุณย่ามา พอชัยชนะพญามาร เพิ่นก็มีปัญญาวัน ปัญญาเมื่อว่าถึงไม่ดีไม่เด่น พวกฉันก็เล่นละไปตามประสา เป็นมูลมังของสังญาที่พาสร้างและพาศพ ไม่เอาได้ไหม จะมีหลายแล้ว ขอบคุณจ้า ถ้าพวกเองลืมเพลงโคราชก็เหมือนก็ลืมชาติ ในเมืองรบพี่น้องของเราจะไม่เศร้าไม่โรยกันเต็มเมือง หรือ
ว่าเพลงโคราชโอโอยาโมท่านให้มาเป็นมรดกคุณยา และนาพี่น้องเอ๋ยว่าให้มี ท่านตั้งใจมอบให้ดาโปรดเก็บรักษาเอาไว้ดีท่านรับรองทั้งสองมือเดี๋ยวยึดถือเอาไว้มัน ตบรางวัลหมู่กันเองนะ
เอารางวัลหมู่กันมันก็ซื้อกับเกยยังไง
ไปนำเอานำมัวเปรียบมันปัวนำเมียเพลงโคราชถ้าขาดคนเสียก็พอกับรถที่หมดน้ำมันละรถที่หมดน้ำมันและชาวเมืองยาโมเอจะได้นำมือนี่นะ เอ๋ยนำมาเมื่อ ว่าต้องเจอ ว่าต้องจุนมีงานบุญนาก็ต้องจ้างเพลงโคราชถ้าขาดคนฟังหมอเพลงก็จอดไม่ต้องเกลียว เอกลักษณ์ควรรักษาเพราะศาสนา มันขอแล้วแต่เพลงสุภชัยนี่ยังไม่รื้อเพราะทั่วนคร เลย
เอ้ยแต่พวกหมอเพลงนี่ยังนี่ไม่ลือและนาพี่น้องนาพ่อแม่ ฉันเอ้ยขอบคุณจ้า พอทั่วนครเลย ว่านานที่ปีหนก็ยังได้มาทุ่งหนองทองดอกกาดำสามเชยก็เมฆเมนนครลัวไปดอกเนื้อนครไหล
อาตาทีชาทีชัย
เวลาจะเล่นจะเต้นจะรำมันก็ไม่งามเป็นตายอนว่าพิษก่อนไหนอภัยฉันก่อนนะญาติมาปู่ย่าตายายมาปู่ย่าตายายอย่าด่วนคิดเป็นตาชิง
ดังนา
เอ่ยตาแยง ช่วยอุดหนุนกันกันนางทั้งวันหลัง และวันหน้าให้ใช้โยช่วยโหช่วยหาเอาให้เน่ในวันนี้ ถ้าใช้โยช่วยโหให้ดังไม่คิดให้ค้าง น้อคาที่ฉันจะพาไปดูเต่าเพชรอันตัวราคา แพง ขอบคุณจ้า เดี๋ยวเดินเอาทางหลังก่อนเด้อยังจะมาเอาทางหน้าจ้า ขอบคุณจ้าเห็นแม่ยายแกลำคางอยู่เนาะ เด้อให้ฉันจ้า จ้าให้ฉันลำให้ฉันรวยไปเถอะเด้อ
ว่าได้กินละข้าวอย่าลืมคนละเที่ยวเจอหน้า ว่าดินเหนียวและนาพี่น้องเอ๋ยอย่าลืมคุณควาย ขอฝากใจเอาไว้ดาผู้เก็บรักษา เอาไว้ด้วยพินัยกรรมมาล้ำค่าอย่าโมให้มามีคุณคันนา หนังสือใส่ไม่อย่ามกเป็นมรดกของย่าโมอย่าให้กระทบหมดโลตกในมือพญามารละมือพญามารสิ่งนั้นเราจะมองเกิดเป็นหนูแล้วจะลอง ปัญญาอาแมว คนเราถ้าไม่ได้เรียนแต่ไก่ยังเพียรละขึ้นไปร้านสะอาดอวยช่วยกันแล้วเพลงโคราชต้องไปรอด พอถึงเวลาชะตาลงพวกฉันก็คง ไปไม่ตลอดก็สุดแต่หน้าแต่ป้าแต่ลุงจะเมตตา เลว
ว่าก็สุดแต่นา แต่ป่าแต่ลุงนี่ว่าเอ้ยก็มีแต่นาพี่น้องนา พ่อแม่ฉันเอ้ยนี่ว่าตาแล้ว ก็วันนี้ได้มาปะในงามงอนดอกเนอก้อนเกี่ยวก็ไม่ให้ตาไหลไปดอกเนยตาลั
อาจารย์ทิชะทีชัย
ว อยู่ท่ากระสังวังวังแม่แก้มพวงกะวังใหม่พวงมาดินได้กินดอกไม้ดอกปียังผมยังวังมาผมยังวังไม้สมกับขาวังใหม่ได้คิดในใจนะ ก็วังแม่ละเป็นลูกชาวนา ดอกว่าเราเกี่ยวเขา ยัง ว่าร่วงฉันอยู่ท่ากระสังบ้านวังม่วงติดกระนามลำบริลา ถ้าคนที่รักหากฉันได้จะขออาศัย พ่อคุณถิ่นแม่นารกจะสร้างจะสร้างจะทำขอบพระคุณ แทน
ว่ามีปลายก็ยังมีต้นเหมือนพระตีเอกโพลาและนาไม่ใหญ่กันเอ้ยไม่ใหญ่เด็กเอ้ยไม่ใหญ่ช่วยเอ้ยไม่ใหญ่รวยเอ้ยไม่ใหญ่ดึกเอ้ย ไม่ใหญ่นาเอ้ยหมอโอมเอ้ยหมอเอ้ยฉันเอ้ยก็ยังมีตานา ฉันอยากจะมีดวงมั่งเลยจากอำเภอเสริงสางเสียงดวงมาอยากจงให้กำลังใจพระสุขชัยดีเต็มมา พระดิลลาสีลุงจะเยียหนุ่มรักศิลาแม่ใหม่นอนวันฟันเห็นพระแล้วโชคก็มีทั้งสีแรงมีทั้งสีแรงนะสีถังสีลาไม่ใช่ว่าสีละนา ว่าสีเลยขนมเปียกปูนดำสีมันทำมา ให้ปูนดอยญาติญาติที่เฝ้า สาวละน้อยฉันจะแจกหมากดิบกับปูนแดง ว่าปู่กยายังลาลา ใครเชียร์หนุ่มบาละศิลาแรงฉันจะเลี้ยงเหล่าให้เมานอนเสียก่อนกะลา เลย
หมอบอกว่าได้มาแต่บ้านฉันแล้วก็มาตบรางวัลฉัน เอ้ยนี่ว่าก่อนจะลาเลย ก็ขอให้พ่อเฒ่าที่เข้ามาในช่วยชมช่วยเชยไม่ให้ตาลัวไปดอกเนื้อตาไหล
อาจารย์ที่ชาติชัย
หอมดอกบัวบุษบงมาฝนลงลมสะบัดคนแก่เก่าชาวโคราชนุ่งหางกระเบนคุ้มสบาย เบนคุ้มสบายว่าถึงเป็นคนจนยากก็ยังอุตสาบา อุตสา บันละปลูกอ้อยคันรมกะสมขี่มาบานุ่งผ้า หางกระรอกอยู่ตามประสาบ้านนาบ้านนอกหาบกระเชอกระรือกระรา รักษาแนวให้แนวหมอนับแต่แม่พอ ให้แนวมาลูกหลานยาโม ต้องหางกระเบนมี ยังแม่นแนว มัน
จะปลูกมะนาวเอาไว้สักคนเพราะตะมันขึ้นโคลาและนางามเออ สักหา จะปลูกมะนาวไว้เป็นหน่วยจะทำกลวยไว้บูชาจะเกลี้ยกล่อมถนอมไว้คือต้นไม้ในป่าสงวน จะปลูกมะนาวไว้ป่าในหนุ่มเวลามันลงในหน่วยในหน่อยจะปลูกมะนาวขึ้นมาเป็นหน่วยจะข้าวจะครึ่งไม่นานนวลครึ่งไม่นานนวลในมะนาวเป็นหน่วยเอ็นกิ่งแล้วมันก็กลวย ว่าโนมโนมนะ จะทั้งนามะนาวนี้ คือปะจะดี บันนาวลมอาศัยพักร้อนนอนในลมอาศัยในเงามะนาวนา จะปลูกมะนาวเอาไว้เล่นๆเพราะกิ่งมันเอ็นละเป็นแท่นนั่งที่นึกอยากจะเก็บมะนาว มาเคล้าแทน นม
ขอบคุณชื่อผู้ใหญ่อะไรนะ
จ้าขอบคุณผู้ใหญ่ด้วยจ้าเด้อ
ก็จะปลูกมะนาวนี่ว่าเอ้ยไว้ข้าวและนาพี่น้องนาเอ้ยนี่ว่าแทนนม ระวังนอกนาไม่ใช่แก เอ้ยนานทีปีหน ดอกฉันยังได้มาเลยป้าเอ้ยเอวกลมก็ไม่เห็น มานวลไปดอกเนอมานิ่ม ก็จะไม่ก็ชอละลายเรือจะพายไปคนละลำสังอุยเล่เล่ในน้ำไอ้ฝนก็เลิงเชิงละลืมมาเริงเชิงระลืมใจจะจากไม่เนื้อเลนมีแต่ทางเวลา เวลาเลินจะห่างจะหายไปไกลฟังไอ้โบดก็ดังสังเลอละเลอจะห่างจะหายจะไกลแล้วเธออีเมจะทาถึงขาเดือทาถึงขาเดือทาถึงขาเดือแม่แก้มพวงทั้งหวังตั้งจิตจะได้มาติดประจำหรือประจำหรือประจำหรือนับวันแต่เรือเขาจะมารวมในร้อยจำมา เรือน แลนี่ เนาะถ้าให้พอตอนไหนก็บอกเด้อแม่ใหญ่เอ้ยตามใจหมอเพลงก็เล่นได้หมดวันนั่นแล้วเนาะ <laughs> ทุกท่าน นี่หนอฉันจะขอให้พรไปตามสุนทรพระชิน นาสี อีกทั้งโพยภัย ธัญญาให้มีนะให้ทานอยู่ดีชั่วนิรันดรเทพา อารักษ์คอยปกปักรักษา จะหลงคงคา คำลำสาครท่านจะขึ้นรถนะ บทนะถ้าจรนี้อย่าได้กาผ่อน เหมือนนั่งเตียงทองถ้ามี ลูกสาวขอให้หน้าขาวเหมือนไฟ ราศีสดใส เหมือนนาง12อย่าได้อดอยากลำบากเงินทองมีคนเข็น มากอง วันละเกียนละจะนึกแนวไหน ให้ได้แนวนั้น เขารีบในลานให้กลายเป็นเลียนผู้ยาดับกันไป อย่าได้วนเวียนไม่ใหญ่เลียนดับขันไป อย่าได้วนเวียนอุตสาหภาเพียรจนถึง นิพพานนิพพาพุทธช่วยคำพระธรรมช่วยจุนอย่าเสื่อมอย่าสูญพระวัดสงสารพระอินทร์ทุกองค์ขอจงช่วยส่ง วิญญาณขอให้แม่ใหญ่เรียนฉันนั้นอยู่ดีเหมือนหมอเพลงอำนวยพร ต่อให้อายุวันโน สุโขวันนังเป็นเศรษฐีมีมัง พอมิงสมรอย่าได้อดอยากลำบากอนาทรจะหลับ จะนอนให้สุข มโน ธรรมาค้าขายและขอให้ท่านรวยขึ้น สุขคำสุขคืนอยู่อย่างสุขขอ ให้ท่านอยู่กิน แบบพิลโยเป็นร่มไทรร่มโพ ให้หลานพึ่งพิง จะซื้อลอตเตอรี่ให้มีเงินหลายให้มีเงินใช้สักวันละพันล้านที่ครั้งโพยภัยอย่าได้พบพานให้ท่านสำราญเจริญรุ่งเรืองมีโชคมีหมานก็ให้มีช้างมีมาจะทำไรไถนาก็ให้มีบุม มีเมืองอย่าได้คุณของ และมองเครื่องให้ท่านรุ่งเรืองให้รวยให้รวยให้รวยทุกคน เสียงริ่งเรไรละหัวใจเรรวนเสียงริ่งเรไรละหัวใจเรรวนมันคำมันจวนบะเรเอ้ยเรลิง น้ำตาไหลพาแต่ยังไม่จางจริงๆหยุดร้องเรริง อย่าเถิดเรไรละโชคมานฉันมีท่านคงไปจ้างฉันมา โชคมานฉันมีท่านคงไปหา ฉันมา มีงานคราวหน้าก็คงได้พบกันใหม่ เจ้าจงหยุดร้องเธอน้องเรไร จะร้องทำไมหรือว่ากู ไม่มีละหัวอก พอไม้หัวอกแม่ไม้ละหัวใจหม่นหมอง น้ำตาไหลนองอาบแก้มอาบหน้าไม่มีใครทราบไม่มีใครซับ น้ำตา จะทุกข์อุราแม่ไม้ลงในละโชคมานฉันมีท่านคงไปหา ฉันมา มีงานคราวหน้าก็คงได้พบกันใหม่ เจ้าจงหยุดร้องเพื่อน้องเรไร จะร้องทำไม หรือว่ากู ไม่มี เด้อจ้ะ เอาหายเหนื่อยหรือยังเนาะจ้ะ ถ้าหายเหนื่อยแล้วก็จะได้ให้ทำพิธีต่อ ให้ปูเป็นดานเนาะเขามาว่าวานนี่ต่อว่าฉันอยู่ ว่าคำมึง ดอกเนื้อคำเซลจะไม่ได้ยินอีกแล้ว ดอกหน้าผู้เป็นเอ๋ยดวงวิญญาณไม่ใหญ่เรียนเอ๋ยว่าคำสอน ว่าหนทางช่างมาขาดมากูดได้มาหยุด บนเชิงตะกอนไม่มีอีกแล้วเสียงพูดว่าดวงวิญญาณไม่ใหญ่เรียนเอ้ยว่าเสียงจ้า สิ้นสุดดอกคำสั่ง ข้าตัดไม้ปลายเทินชีไปเดินอยู่ปลายตีนไปส่งมารดาถึงหน้าเมนเป็นครั้งสุดท้ายปลายทางท้ายปลายทางนักเรียนยังปลายธงให้ใจสะอื้นขึ้นไม่ลง ไปปลายทองลูกคนใหญ่น้อยจะเห็นไหน พอจะได้ เห็นนับพอไฟไม่เสียก็เหลือแต่ภาพชาวเย็นพอได้เห็นหน้า ว่าสังขารเกิดมาไม่ยืนมันพอดอกไม่จันลาเขายืนมา เหมือนโลกยุดหมุนทางหน้าทางตาก็ชามึน สะอื้นยืน มอง
พ่อแม่เลี้ยงมาก่อนละเลนาปู่เป็นเอ้ยพ่อเฒ่าม่วงเอ้ยดวงวิญญาณแม่ใหญ่เรียนเอ้ยเป็นที่ตั้ง ว่าลูกหลานเกิดใหม่นางเอ้ยใหญ่หลังเองก็ต้องกตัญญูกตเวทิตา ไม่มันละเดิกมันดันเองก็ทำให้มันได้ตอบแทนท่านไม่เลี้ยงบิดามารดา ดามารดาเองก็ที่เจตนา ให้มันละดี ไม่เลี้ยงลิงนะ ว่าเลี้ยงด่านจะเลี้ยงนาน หรือเลี้ยงดนลูกเก่าคน10 คนแม่เรียนแกก็เลี้ยงได้ ว่าทางเคยไปเคยมา คือกะพ่อตา กะเคยใหม่แต่จะหาใครรักลูกคือพ่อก็แม่ นี่หาไม่มี เลย
นี่แม่ยายแก้วหีหลวงก็พอตะพวงกระดอใหญ่แลนาผู้เป็นเอ๋ย ปู่ม่วงเอ๋ย ก็เชิญมา จ๋า โอ้ จ้ะ จ้ะ เดี๋ยวจะเรียกหมดทุกคนเลยทีนี้ ขอเชิญมา พญาร่มเขียว พญาร่มขาว ว่าเชิญพ่อเฒ่าดำดา เชิญช้างเชิญม้า ขอจับปลาเชิญม่วง ว่าพลูไม่มากเท่าหมาก ให้ถือไม่จักกะเท่ามา พ่อเฒ่าคงจงอย่าช้า จูงมือพ่อเฒ่าม่วง มือพ่อเฒ่าม่วง ใครไม่ห่วงกะพ่อเฒ่าแม่ในวัดดูก็ด้วย ว่ายาวไม่เท่ามอง ว่าเชิญแม่เขียวยอดตองแม่ละออง สำลีอาหารหวานคาว หมูเหล้าก็มี มากินแล้วก็อย่าสำลัก ให้มาวันมามือ พ่อเฒ่าทุ่งหนองทองเอ๋ย ลูกหลานนับถือ ยังมามาก พ่อเฒ่าสูงขปรุง จุงพ่อคุณด่าน พ่อบ้านพ่อเมือง ก็ให้เข้ามามอง เอาล่ะเนาะจ้ะ ที่ได้ทำพิธีต่อเนาะ แล้วค่อยสนุกสนานตอนเล่นชักชาต่อเนาะจ้ะ ขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจเด้อจ้ะ ให้รวยให้รวยทุกคนเด้อจ้ะ พรุ่งนี้เด้อ พรุ่งนี้เด้อ